หากพ่อแม่รู้ว่าเด็กแต่ละคนมีระบบความคิดหรือทัศนคติแบบไหน ก็จะสามารถเข้าใจความเป็นตัวตนของลูกได้อย่างไม่ยากเย็นนัก แต่เราจะรู้ได้อย่างไรว่าต้องรับมือกับลูกวิธีไหนถึงจะเหมาะสม GeniusX Alpha สถาบันด้านการศึกษาและพัฒนาเด็ก ได้พัฒนาหลักสูตรคอร์สเรียนออนไลน์ Brain 10 สำหรับพ่อแม่ในยุคนี้ เพื่อเรียนรู้เกี่ยวกับหลักการคิดของสมองจากศาสตร์ของ Neuroscience ที่สามารถอธิบายระบบความคิดและลักษณะนิสัยเฉพาะของเด็กทั้ง 30 รูปแบบ จะช่วยให้พ่อแม่สามารถเข้าใจระบบความคิดของลูก สามารถรับมือกับพฤติกรรมและอารมณ์ของเด็กได้ พร้อมเสริมคำแนะนำและวิธีการพัฒนาเด็กด้วย Brain Skill หลักสูตรคอร์สเรียนออนไลน์ Brain 10 จะทำให้คุณเข้าใจระบบความคิดของเด็กทั้ง 30 รูปแบบ รู้ลักษณะนิสัยเฉพาะของเด็กแต่ละประเภท รู้เทคนิคการรับมือกับพฤติกรรมและอารมณ์ของเด็ก และวิธีการส่งเสริมเด็กด้วย Brain Skill เรียนง่ายผ่าน Facebook Group Community เรียนซ้ำกี่ครั้งก็ได้ไม่จำกัด คอร์สเรียนออนไลน์ Brain 10 เปิดให้สมัครได้แล้วตั้งแต่วันนี้ เรียนออนไลน์ทั้งหมด 10 สัปดาห์ กดสแกน QR Code ตรงนี้ได้เลย หรือสอบถามรายละเอียดคอร์สเพิ่มเติมได้ที่ Facebook GeniusX Alpha เว็บไซต์ www.geniusxalpha.com อีเมล info.geniusxalpha@gmail.com